คนลืมติ๊บเข่าบ่นี่
นั่นติ๊บเขาที่ว่าตั้งอยู่ห้องเก่าบ่จ๋าแม่นอยู่เพราะว่า คือปานติ๊บเขาอานางแท้ ตั้งอยู่กกเสานั่น
ก็คือพอไว้อยู่
เออ พามาติ๊บเขาไผ
ไปยาย
หมองเก่าเฮานี่แหละ เอ้า สายละ
หาหมูได้ไว้หลงหมูเลย
หานางก็ หานางก่อนวะ
ได้เลยนะ
เอาไปเอาติ๊บขาวแล้วลืมติ๊บขาว
แต่พวกเรายังอยู่
บ่
จะมันลืมเนาะ ไม่เจ้าบ่ได้กินได้เพิ่นเต็ม
คือมันคนร้ายเนาะ
มีคนหลาย
ไปซะ
ว่าคนอื่นเลย
บ่บ่ให้
ยังหิวข้าวบ่ ปากมันสิบาป บ่เป็นหยังดอกมาทำบุญ
เป็นหยังดอก
เขาเขาเขาก็มีน้อยงานเขาเขาอยู่
เอามีขนมอยู่ดอกเดี๋ยวสิแจกขนมจักหน่อย เอ้าพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่อบตเฮามาแล้วบ่เฮาก็สิไปขึ้นแท้อย่าฟ้าว
ขึ้นมาสิไปตากแดด
สิมาอยู่โฮมเพิ่นเพิ่นกินข้าวอยู่นะ
ฮะนี่
อบตเพิ่นบ้านมา
แดดมันมาจะไปขึ้นมันฮ้อน
ไม่ โอ้ยสองอันผู้สาวสองสาวนี่
แดด
ซ้ำเพิ่นสิกินข้าวแล้ว
บ่บ่ ขนม มาเข่าห่มซะก่อน
ลงมา
บ่ตายทำมาบอกคันบ่กินนี่
ตาขึ้นมาซื่อๆดอก
ข่อยได้อยู่เดี๋ยวข่อยจะมาแจก เออว่าถามมาติ๊บข้าวไผเป็นของอันน่ะ
เขา
เข้าบ่อยหน่อยแกงหน่อยที่ละ
มันกำลังตำยานาง
เออ
ให้กินไข่กินไข่มือละแปดฟอง
โอ้
ที่ต้มก็ได้ที่นึ่ง
ปกติตะกี้เนาะอาจารย์เนาะพอแต่พอแต่แม่มันมาขั้นเป็นแผลบ่อยกินไข่ต้มเนาะ
หมอไข่
บ่เท่าคู่มือเนี่ยเขาให้กิน
เพราะว่ามัน
แม่มันกินอ่างเฮาผมมันถึงนี่ห่าหน่อย